คราวนี้ฮะปรากฏแก๊งคนร้ายชาวจีน 4 คนฮะบุกปล้นบ้านนักธุรกิจคนจีนด้วยกันเนี่ยแหละฮะเพื่อรีดเงิน 70 ล้านบาทครับคดีนี้ตำรวจไทยกำลังทำคดีนะก็เลยคาดว่าแก๊งคนร้ายน่าจะอยู่ในประเทศไทยครับแล้วก็เชิญหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจร่วมกับผู้เสียหายมาสอบปากคำหาเบาะแสครับ เหตุการณ์อุกอาจนี้นะครับมีกรณีแก๊งชาวจีน 4 คนพร้อมกับอาวุธครบมือครับบุกปล้นบ้านนักธุรกิจชาวจีนด้วยกันเนี่ยนะครับภายในหมู่บ้านหรูที่จังหวัดปทุมธานีโดยบังคับให้เหยื่อนะครับโอนเงินสกุลดิจิตอล2 ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทย 70 ล้านบาทครับรวมทั้งมีการเอาทรัพย์สินของมีค่ารถยนต์สีดำและเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปด้วยนะครับคดีนี้พันตำรวจเอกพีรพลโชติกาเสถียรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็มีการเรียกประชุมนะครับชุดสืบสวนภูธรจังหวัดและสภ.ปากคลองรังสิตก่อนเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายชายนะครับที่เป็นชาวจีนเนี่ยเดินเท้าเข้าไปที่บ้านของผู้เสียหายซึ่งห่างจากถนนเนี่ยประมาณ200 เมตรโดยตัวคนร้ายเนี่ยได้ทรัพย์สินไปนะครับเป็นเงินไทย2ล้านบาทเงินสกุลดิจิตอลนะครับอีก2ล้านเหรียญคิดเป็นเงินไทยก็คือ70ล้านบาทนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นหน้าจอนะครับมีสร้อยทองคำขาวนะครับราคาประมาณ 200,000 บาทเศษมีนาฬิการาคา7ล้านบาทแล้วก็รถยนต์หรูนะฮะแต่ว่ารถยนต์หรูเนี่ยได้คืนมาแล้วนะครับเนื่องจากคนร้ายไปจอดทิ้งไว้ริมถนนเลียบคลองประปาตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปทุมธานีถามว่าในทางคดีครับผู้ชมครับการสืบสวนคดีก็คืบหน้าไปตามลำดับผู้เสียหายเนี่ยทำธุรกิจเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจอุตสาหกรรมมีการเปิดบริษัทอยู่ที่ย่านรามคำแหงและบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านที่ผู้เสียหายซื้อไว้ประมาณ3ปีโดยผู้เสียหายเองที่เป็นนักธุรกิจชาวจีนเนี่ยนะครับก็เข้าออกประเทศไทยบ่อยครั้งมีพาสปอร์ตแบบนักธุรกิจส่วนการติดตามตัวคนร้ายตำรวจบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเดินเท้าเข้าไปในบ้านเนี่ย5คนนั่งรถเก๋งสีขาวก่อนที่จะเดินเท้าเข้าไปที่บ้านผู้เสียหายครับโดยวิธีการคือปีนรั้วจากข้างบ้านที่เป็นที่รกร้างครับแล้วก็พบกับนายชาญสัญชาติจีนซึ่งเป็นเลขาของนายเคก่อนที่คนร้ายจะใช้ปืนตีไปที่ศีรษะ1ครั้งแล้วใช้เคเบิลไทนะฮะรัดข้อมือหลังจากนั้นคนร้ายก็เลยเข้าไปที่บ้านหลังใหญ่ครับจับตัวผู้เสียหายรัดที่ข้อมือเช่นกันแล้วใช้ภาษาจีนในการสื่อสารครับโดยอ้างว่าเป็นตำรวจจีนบังคับให้โอนเงินแล้วก็ใช้ปืนข่มขู่หลังจากนั้นก็ปฏิบัติการโอนเงินครับซึ่งตอนนี้ตำรวจเองก็ได้นำแผนประทุษกรรมเก่าๆมาเทียบเคียงครับโดยให้ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.เนี่ยมาร่วมในการหาเบาะแสด้วยโดยปรากฏว่าในกล้องวงจรปิดเราจะเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาวที่คนร้ายเนี่ยเดินทางมาหลังจากส่งคนร้ายแล้วได้ขับออกไปจอดรถอีกที่หนึ่งครับก็คาดว่ากลุ่มคนร้ายนี้น่าจะมีข้อมูลผู้เสียหายเป็นอย่างดีขณะนี้ได้เชิญตัวผู้ที่ทำธุรกิจร่วมกับผู้เสียหายเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้หาครับว่าการดำเนินชีวิตการดำเนินธุรกิจและที่สำคัญมีความขัดแย้งในทางธุรกิจกับใครหรือไม่ขณะเดียวกันปัญหาหนึ่งเงินดิจิตอล มันเร็วเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเงินที่ผู้เสียหายโอนไปเนี่ยเนื่องจากเป็นเงินบัญชีดิจิตอลการโอนเนี่ยตำรวจบอกว่าไม่สามารถเช็คตัวตนปลายทางได้ขณะนี้ตำรวจได้มีการเชิญตัวผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมเมื่อวานนี้เบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติว่ามีคนในเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนะครับเนื่องจากผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้าคนร้ายมาก่อนพอตรวจสอบแล้วนะฮะผู้เสียหายก็ไม่พบว่ามีประวัติการทำความผิดหรือว่ามีหมายจับในประเทศจีนนะครับหลังจากนี้ตำรวจเองก็จะมีการเชิญหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจมาร่วมกับผู้เสียหายมาสอบปากคำอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุเชื่อมโยงต่อไปนะฮะคดีนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นเหตุของนักธุรกิจจีนกับคนร้ายจีนแต่ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนนี้คนจีนเองก็เข้ามาก่อเหตุนะฮะอาชญากรรมในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม